ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้คุณผู้ชมมีข้อสงสัยนะครับในเรื่องของอาการสมัครรับเลือกตั้งในส่วนของอบต.นะครับซึ่งประเด็นข้อสงสัยที่คุณผู้ชมสอบถามเนี่ยเป็นกรณีเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งนะครับว่า ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย ถูกจำกัดสิทธิ์นะครับถูกจำกัดสิทธิ์ในการเลือกตั้งยกตัวอย่างเช่นถูกจำกัดสิทธิ์ในเรื่องของการสมัครรับเลือกตั้งนายก รับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือดำรงตำแหน่งรองนายกหรือเลขานุการเนี่ยนะครับจะสามารถไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้หรือไม่นะครับ ผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยสามารถไปเป็นได้นะครับเขาถูกจำกัดสิทธิ์ในการที่จะสมัครรับเลือกตั้งหรือว่าไปเป็นรองนายกเป็นเลขานุการก็จริงนะครับแต่เขาไม่ได้เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ผู้ถูกจำกัดสิทธิ์เนี่ยยังสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยสามารถจะไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกนะครับว่าถูกจำกัดสิทธิ์เท่านั้นไม่ได้ถูกเพิกถอนสิทธิ์เพราะฉะนั้นสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ได้นะครับไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งก็ได้นะครับ